มื้อนี้สิเฮ็ดไส้อ่อนย่างนะครับพี่น้อง ได้ไส้อ่อนหมูมาร้านตลาดข้างๆนี่นะครับก็ตอนนี้ก็สิขั้นตอนสิมาล้างกลิ่นคาวครับใส่แป้งมันกับเกลือนะครับกับเกลือดิดับกลิ่นคาวครับดับกลิ่นคาวคลุกเคล้าแล้วก็ต้องสิล้างออก แล้วก็สิเอาไปต้มนะครับ อันนี้มื้อนี้เมนูไส้ย่างครับไส้อ่อนย่างนี่นะนี่คือการดับกลิ่นคาวนะครับ ตามสูตรนะครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับผม นี่หลังจากล้างคาวด้วยไอ้แป้งมันกับเกลือนะครับ เราก็มาล้างออกก็สิมาต้มนะครับ ใบมะกรูด เกลือ แล้วก็สิมีตะไคร้นะครับ อ่าลงต้มเลยครับอ่าต้มทั้งไส้นะครับต้มทั้งไส้ให้มันนิ่มๆแล้วจะเสียไปย่างหมักนี่ครับ วิธีการใส่ย่างนะครับผมหลังจากต้มแล้วเปื่อยจักหน่อยก็มาพักให้เย็นนะครับอืมพักให้มันเย็นซะก่อนนะเราต้องสิตัดเป็นชิ้นๆตัดเป็นชิ้นแล้วก็ต้องสิเอาไปหมักนะครับพี่น้องนี่ละสูตรเด็ดครับผมรอให้เย็นสักหน่อยครับผมครับหลังจากหั่นมาเป็นเส้นๆแล้วเราก็สิปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายแดงสักหน่อยเนาะผงชูรสอีกเนาะผงนัวสักหน่อยล่ะซอสหอยนางรมอ่ะใส่ไปซีอิ๊วขาวมันบ่หลายปานใดก็ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องซอสเอ่อฝาเขียวจักหน่อยเนาะแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับเพิ่มสีสันก็ซีอิ๊วดำจักหน่อยเนาะสร้างสีสันให้มันไหมนี่นี่ครับได้แล้วสูตรหมักอันนี้หมักที่เพื่อที่ไปย่างนะครับก็สิทิ่มแช่เย็นไว้ตู้เย็นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับหรือว่าประมาณสักสามสิบนาทีก็ได้นะ หลังจากเรา นี่เราเราสิหมักไว้แล้วสิเอาไปย่าง ครับ ใส่หมูครับพี่น้องใส่หมู โอ้ หอมหอมห่วยๆเลยครับผม นี่ครับหอมห่วยๆเดี๋ยวเราหมักนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเราก็สิเอาไปย่างนะครับพี่น้อง นะครับผม
โอ้มื้อนี้ลืมไอ้นี่นะครับ ไอ้ เหล็กย่างบ่มีกัน <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่หีบเด้อใส่ย่างใส่หีบย่างนะครับ ไปเอาต้นไผ่นี่นะครับที่นี่สวนนี่แหละ เนี่ยสิใส่หีบย่างเด้ลืมเหล็กย่างมา เอ้าลองเบิ่งนี่ ใส่ย่าง <laughs> เฮ็ดเป็นบ้านบ้านๆนะครับบ้านเฮาแบบบ้านเฮาใส่หีบย่างดีนะครับ ใส่หีบแล้วก็สิย่าง นี่ เอาแบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องเสียบกันตอนนี้แหละ <laughs> โอ้ได้หลายไม้อยู่ นี่ ใส่ย่างครับ
เออเฮ็ดเป็นต้นตรง คิ้วๆแล้วก็สอดข้างล่างไม่ล่ะจะสอดข้างบนสอดข้างล่าง
ใส่ย่างเด้อพี่น้องเด้อใส่ย่างใส่ย่าง
คือบ่แน่นแท้ล่ะ
ใส่นั้นมันบ่แน่นไง
อืม
บ่มัดบ่เฮ็ดมันแน่นเลย
เป็นมึงแนวมาจากของมันมันเอามาให้เขาจังไดล่ะอ้าย
ย่างใส่แบบ
เอาได้ก็ได้เออคือกันนั่นล่ะบ่ต้องเอานอนเอาแข็ง
ค่อยๆนี่นะ เหล็กย่างลืมออกมาเฮ็ดแบบบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับ
อย่าเฮ็ดขีไม่อีกมีหลายอันแล้วล่ะแต่สองอันหนึง
ใส่ย่างนี่แหละ ใส่หีบย่างนี้บานปานย่างไก่มา <laughs> เอาเอาตามนี้นะพี่น้อง <laughs> ใส่หีบพอดีตะแกรง หาพอแล้วแต่มันก็ขาดๆเนี่ยเอาหีบปิ้งนี่ล่ะเอาพริกพริกพริก มันต้องพริกดูๆไฟแห้งที่จริงมันต้องใส่ขี้เถ้า ขี้เถ้าบ่มีมันก็ต้องพริกดูๆนะครับนี่ใส่ย่างครับพี่น้อง เอาแบบเบสิกเบสิกบ้านเฮาเลยครับ เออเอามาต่อกันใส่ข้างใส่กัน แผนกย่างย่างใส่แผนกย่างใส่ครับ
คือก็มีหีบด้วย
นี่คันนี้คันนี้เหล็กจังซี่มันสิดีกว่านี้มันสิพลิกเรื่อยๆ
มันจังได้หีบเออ
ไม่หีบมันก็ <laughs> นี่ได้
มันไหม้ไงตอนนั้นแต่มันก็ได้อยู่
เออ พลิกเรื่อยๆนะครับนี่คือย่างใส่
เดี๋ยวมื้อหน้าอย่าลืม
ที่จริงใส่มันก็ต้มสุกมาแล้วล่ะครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดย่างให้มันกลิ่นหอมซื่อๆดอก มันสิหอมนะครับนี่ นี่ครับ เมนูสองเมนู หมูไต้น้ำ กับ <laughs> ไส้ย่าง ตำบักหุ่งอีกครับอ่ามื้อนี้เมนูมื้อนี้นะครับเมนูอีสานบ้านเฮาครับผม
ทำเลยครับอ่าทำไปไม่จะเข้าเหรออยู่กินรถ
จากปากช่องมา
มา
เจ้าลืมสัญญา
อ่าได้เวลา ลุ่มสกรรมพี่น้องนี่เป็นไงแซ่บบ่
กินหมองไหนก่อนเนาะมือขึ้นหลายแถววะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
เดี๋ยว
<laughs> สูตรไปสูตรมันครับ
ว่าหมูเป็นตัวมันนี่นี่ไหม
เนี่ย
หมูใต้น้ำ
เนี่ย กินแซ่บๆเด้อ
อืม
บรรยากาศบ้านทงนะครับนี่ ลมเย็นๆโชยๆยามแลงนะครับ กับบอ กับข้าว กินข้าวแซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ นี่
ไม่เคยทำ
เมนูก็คือใส่ย่าง จิ้มแจ่วรสเด็ดแล้วก็ตำบักหุ่ง
เพชรได้ใจแซ่บอยู่
กับหมูไต่น้ำอะยะว่ามันขนมาหมูมาเป็นโตเลยนี่
ทำยังไง
<laughs> หลายคักหมูไต่น้ำ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
เออ ใส่เครื่องอะยะเลยทึงผัก ขาดอย่างเดียวกัญชาคันไปใส่กัญชาทั้งแซ่บกว่านี้ครับ
มันจะมีกระเป๋าอยู่นี่เดี๋ยวก็จ้าบ่
เออ ว่าจะเอาเป็นเป็นชาสดนี่แซ่บกว่านี้ครับพี่น้อง <laughs>
จับ